สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับอู๋นำไชยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของพ่อใหญ่ครับหลังจากตามแนวทางตัวเลขบ่มานำกัน พอบางพี่กับพอนนทบุรีเรียบร้อยแล้วก็มาตามคลิปที่สามเนาะครับ ก็เวลา สี่โมงแลงห้าโมงแลงหมดแล้วครับจึงจะได้ไปเยี่ยมออมนำโชคอีกเทื่อหนึงครับ นี่แหละครับบรรยากาศมากเกินหัวม่วนอยู่ หนอง บรรยากาศดีๆ นี่แหละครับผม ตามกันต่อครับ มื้อนี้แดดฮ้อนแน่ได้อครับท่านผู้ชมหลังจากเมดพายุไปแล้วหว่านปุ๋ยเนาะครับพองี้กามือ ไว้อย่างดี น้ำขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชม บ่มีบก พู้นนะครับกลุ่มก้อนเมฆเยอะขนาด เอาคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อใหญ่ครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันที่ สาม กันยายน หกสิบแปด เนาะครับ นี่แหละครับตามกันต่อต่องวดไปเลยเนาะครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ เดี๋ยวผมกะสิไปสรุปอยู่เฮียนพุ่นแหล้วครับ เฮียน แนวทางตัวเลข เอาฝากเป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยออมนำโชคให้เด้อครับผม เลขลาวพ่อใหญ่มื้อนี้ออมนำโชคบ่ได้ลงครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ถ้าผมเฮ็ดหยังแล้วผมว่าจะลงให้ออมนำโชคเองเอาลงเป็นเลขไทยเลยเนาะครับ ลองเบิ่งครับ ใจหนึ่งก็ย้าน เอฟ ซี สับสนครับผม ถ้าอยากให้ลงในช่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับเลขลาวพ่อใหญ่ แรงนี่แหละครับตามกันต่อ มักกะจัดขัดกะผ่าน หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนำกันซะก่อนครับผม เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขพ่อใหญ่นำกันครับผมในงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่คืองวดเก่านะครับหนึ่งกันยายนหกสิบแปดเพิ่นก็ให้ หนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งเข้าโตกลับครับท่านผู้ชมงวดนี้มาแล้วครับมาในรูปแบบเหมือนเดิม สูตรเดิมสูตรเก่าสูตรโบราณเนาะครับ นี่แหละครับเลขพ่อใหญ่ครับหูน้ำชัยกับไปเกินโฮมมวนอยู่หาน้องนะครับบรรยากาศมันดี เลยมาอัดวิว อยู่บ้านอีกเช่นเคยครับ นี่แหละครับมื้อนี้ฮ้อนแห้งครับผม เอา งวดใหม่เพิ่นมาแล้วครับสิบหก กันยายนหกสิบแปด สองตัวบนล่าง แปดห้า สี่สอง เก้าหก เจ็ดห้า ศูนย์เก้า สามสอง ศูนย์หนึ่งครับ นี่แหละครับงวดใหม่ล่าสุดแคปหน้าจอได้เลยครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขพ่อใหญ่ก็เข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับผม คลิปแรกอูนำไชยกะลง แนวทางตัวเลข พ่อสารคามไปที่เรียบร้อยแล้วครับคลิปที่สอง ผมก็ตามต่อให้ เอฟ ซี พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพี่ให้ คลิปที่สาม เซียนที่เพิ่นเขาเนาะครับก็คือพ่อใหญ่นี่แหละครับ เขาหนึ่งสามสามหนึ่ง เอามากระจัดครับ มื้อนี้เลขล่าออนำโชคบ่ได้ลงด้วยครับผมก็ อยู่โรงพยาบาลครับก็ขออภัยทุกท่านครับ ค่อยว่ากันตามกันต่อให้เรื่องมัน ดีขึ้นเรื่อยๆก่อนเนาะครับอาการของคน ออนำโชคก็อูนำชัยก็โทรไปหาว่าบ่มีอาการหยัง ปกติ หมอว่าหน้ามื้ออื่นก็สิได้กลับ มื้อนี้ประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงก็สิได้เข้าไปเยี่ยมเอาอุปกรณ์ ต่างๆไปให้ หมอบ่ให้เฝ้าบ่ให้เยี่ยมปานใดครับผมช่วงนี้เพราะว่าอยู่ห้องรอคลอดประมาณเนาะครับ เพิ่นบ่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวปานใด ก็ เลยต้องมาพักอยู่บ้านนี่แหละครับมื้ออื่นค่อยไปหาออนำโชคอีกครั้ง เดี๋ยวจะไปถามออนำโชคอาการอัปเดตให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผมว่าเป็นจังใด นี่แหละครับเอาแนวทางตัวเลขเลขพ่อใหญ่ครับ ลองเบิ่งครับสองตัวบนล่างนี่อาจสิมาอีกก็ได้ถ้าได้มาแล้วก็คือสิมาอีกต่อเนื่องบ่สองงวดกับสามงวด นี่แหละครับสำหรับเลขพ่อใหญ่ถ้าได้มาเนาะครับตั้งเป็นจังซี่เลขสูตรคำนวณโบราณของเพิ่น เอาอาจจะเดินดี แต่ละงวดก็ได้ครับผม มักกะจัดคัดกะพานแคปหน้าจอได้เลยครับ เลขพ่อใหญ่สิบหกกันยายนหกสิบแปด สองตัวบนล่างสองตัวบนล่างพ่อใหญ่ให้สองตัวบนล่างแปดห้าสี่สองเก้าหกเจ็ดห้าศูนย์เก้าสามสองครับ นี่แหละครับตัวเลขพ่อใหญ่กะมีประมาณนี้ครับผมอยู่ที่ เอฟ ซี อยู่ที่ดวงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ งวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับผม มักกะจัดคัดกะพานเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับนำมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่อง มีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้วตรงกับเลขพ่อใหญ่ก็สามารถจัดได้เลยครับผม ผู้นำชัยก็เอามาลงเป็นเพียงแนวทางให้ เอฟ ซี เด้อครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศมื้อนี้ฟ้าแจ่มใสดี น่าสิตกแรงๆบุ่นละครับฝนผู้นำชัยเบิ่งทรง พายุหมด มื้ออื่น วันที่สี่วันนี้วันที่สาม นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ก็ ฮ้อนแน่ครับผมแต่ว่า สมกับหว่านปุ๋ยเรียบร้อย นี่แหละครับให้ปุ๋ยมันทำงานลงซึมน้ำหาก สิตกกะตกบาทเนี่ยอีกสองสามมื้อต่อไป ย่านตะตกแรงนี่แหละครับ พ่อใหญ่กะลงไปทงไฮ่ทงนาเหมือนเดิมครับ ลงไปซองเบิงนอนอยู่เถียงนาพุ่นล่ะครับ หอมนำโชคก็บ่ได้มาอัดเลขลาวเด้อครับผม นี่แหละครับ อูนำไชยตามเลขไทยให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิม นี่แหละครับ มันกะทันหันโพดเนาะครับ อูนำไชยก็นึกว่า หมอสิให้ไป เหมือนเดิมไป ตรวจครรภ์ตรวจหยังเรียบร้อยก็ออกมาสิพา เอฟ ซี ไปอัดคลิปอยู่วัด ไปหาวิวอยู่นำวัด แต่จั่งใดหมอบอกว่าให้นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งซะก่อนเฝ้าดูอาการ ก็รอเบิ่งครับมื้ออื่นเช้าก็สิดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่านำโชคก็บ่ได้มีอาการ อ่าหยังมากมายเนาะครับแค่หัวใจเต้นเร็วเมื่อยง่ายส่ำนี้ครับ ประมาณนี้ อ่าสำหรับลูกอยู่ในท้องก็ดิ้นดีปกติครับหมอบอกมา นี่แหละครับ ลมเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม อยู่จังหวัดใดแน่เนาะครับผมฝนตกจั่งซี้ ที่ทางบ้านอูนำไชยก็ บ่ตกได้มื้อนี้แหละครับมื้อวานก็ ตกอยู่เด้อครับผมตกหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วแล้วตกห่ำเลยครับ เอามื้อนี้บ่ตกก็สิไคแหน่ ตกมาหลายมื้อแล้ว นี่แหละครับตามกันต่อแนวทางตัวเลขเนาะครับอิหยังจะเกิดก็เกิดขึ้น กะทันหัน บ่เป็นหยังงวดใหม่ยังมีให้ เอฟ ซี ตามคือเก่าเลขพ่อใหญ่ นี่แหละครับ ตามกันต่อครับผม เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขอีกสักครั้งหนึ่งเนาะครับก่อนสิ ได้จบคลิปกันไป เลขพ่อใหญ่ครับผม นี่ครับ เลขพ่อใหญ่ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม มาให้ เอฟ ซี ด่วนๆมื้อนี้ก็วันที่สามกันยายนเนาะครับตามต่องวดคักอีหลีครับผม อูนำไชยพยายามตามให้ด่วนๆให้ เอฟ ซี เนาะครับก็ฝากติดตามให้อูนำไชยเรื่อยๆเด้อครับผม สำหรับแนวทางตัวเลข นี่แหละครับสิพยายามตั้งใจหาแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาให้ครับ ถ้า เอฟ ซี ทางช่องมีแนวทางตัวเลขอยากมาแบ่งปันหรือสิเป็นสะพานบุญ ก็ โทรหาอูนำไชยได้หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์ อยากฝากเลขดับหรือว่าอยากฝากเลขวิ่ง เลขสองตัวล่างสามตัวบนทั้งสี่ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรือว่าถิ่มเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมโทรหาครับผม นี่แหละครับ เอามักกะจัดครับสองตัวบนล่างพ่อใหญ่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขพ่อใหญ่ครับที่นำมาให้แบ่งปัน เอฟ ซี ครับก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมมันหมานนำกันครับสวัสดีครับ